หนูดี channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดูกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือคาราวานคลับเขาใหญ่ค่ะ จะเป็นที่พักซึ่งจะเป็นรถบ้านนะคะ เราได้ทำการจองไว้แล้ว วันนี้เราเข้าพักหนึ่งคืนหนึ่งวันค่ะ เดี๋ยวจะให้หนูดีรีวิวนะคะ ว่าที่พักเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้มีเด็กแอบไปเล่นสระว่ายน้ำด้วยนะดูสิว้าว <laughs> เดี๋ยวหนูดีขอตัวไปเล่นสระว่ายน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องพักนะคะ ว่าภายในห้องพักเป็นยังไงบ้างนะคะจะว้าวมากแค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ
รถบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าดูข้างในนะคะ
ตามหนูดีไปชมกันเลยค่ะ เปิดประตูเข้าไป ดูข้างในซิมีอะไรบ้างหนูดี
เข้ามาเลยค่ะ
พาไปชมสิ
มาเลยเดี๋ยวหนูเข้าไป
อ่ะไปเลย
เดี๋ยวหนูปิดประตูให้นะคะ
อ่ะได้ค่ะ ว้าว มีโซฟาด้วยนะคะ
จะปิดแบบนี้นะคะบริการ
ด้านในก็เป็น ที่นอนนะคะ นี่ไง มีหน้าต่างด้วยนะคะ
อันนี้แอร์นะคะ เอาไว้สลับ เปิดแอร์ค่ะ ดูก่อน ที่นอนจะแบบมีแอร์นี่นะคะ แล้วก็มีที่เปิดหน้าต่างค่ะ ไม่ได้จะมี
มีที่ปิดผ้าม่านด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ดีมากเลย
เออไว้หาหน่อยมี
ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
มันจะมีมาปักไฟด้วยค่ะจะ
มีทีวีด้วยนะคะในบ้านเนาะ
จะ เราจะมีรีโมทนี้นะคะ
ค่ะ
มีเตาแก๊สด้วยนะดูดิ
อุ้ยมิด
แล้วจะมีเตาแก๊สด้วยนะคะ
ปิ้งขนมปังด้วยนะเราจะปิ้งขนมปังเราจะปิ้ง
เป็นที่ล้างมือ
อืม
ซิงค์ล้างจานมี
อันนี้จะเป็นอันนี้
ผมขนมปังนะ ผมไหม ถึง
ไปดูห้องน้ำซิไปดูไป เราต้องกดปุ่มแบบนี้ แล้วก็ไปดูว้าว
เนี่ย
ดูกันสิ โอ้โห เป็นห้องน้ำน่ารักนะคะ อยู่ในรถเลยใช่ไหมหนูดี ล้างมือได้ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มีชักโครกด้วย มีตู้ด้วยนะคะ มีที่ล้างมือด้วย ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
ตู้อะไร แต่เปิดไม่ได้ค่ะ
เอ่อปิดยังไงคะ
ที่ห้องเราจะเป็นรางแบบนี้ค่ะ
อืม
ทำไมมันไม่มีอ่างเอาอยู่ แม่แบบนี้สวยไหม
เออนอนได้เลยค่ะ เปิดแอร์เปิดไฟเรียบร้อยค่ะ ไหนที่นอนหนูดีอยู่ไหนคะ
เนี่ย
เอ่อตรงนี้ที่นอนหนูดี
ลองดูที่นอนแม่วันนี้เราจะนอนห้าคืน
ตอนนี้ของพ่อบาส ใช่
แม่นอนตรงกลาง
เปิดหน้าต่างดูซิมืดหรือยัง
นิทานรีทานนักเรียนเอามาไหม
อ๋อ อันนี้ทานด้วยเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวต้องไปเอาที่รถค่ะ ดูหน้าต่างสิลูก สว่างหรือมืด เปิดดูดิ ว้าว ยังสว่างอยู่เลย มีหน้าต่างด้วย
แม่หนูทำอ่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะทำอะไรให้ดูนะคะหนูตอนแรกหนูไม่ต้องใส่
ฮะ
ใส่ชูชีพ ใส่
นี่
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
นี่ไง ว้ายนี่สามารถอยู่ข้างใน
ป๊าเปิดสิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ป๊า
ว้าวจับมือได้
หนูอยากไปอยากชุดว่ายน้ำปะเธอเอาชุดว่ายน้ำให้หนูเลยไปเล่นน้ำแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาหนูดีไปเล่นน้ำนะคะสระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม แต่เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนปะ
ใช่เอาบอร์ดไปด้วย เดี๋ยวเราพ่อปาดก่อน
เอออุปกรณ์มีอะไรบ้างคะดูสิ
ด้วยน้ำใส
ดูสิอุปกรณ์มีอะไรบ้างลูก
มีบอร์ด
มีบอร์ดด้วยแล้วไทยก็จะต้องเตรียมอันนี้ให้หนูดีด้วย
แต่อันนี้ลูหลุดไปค่ะ แต่หนูให้นาวินไปหนึ่งอันเดียวชอบอันนี้ ทำไมใจ
อุปกรณ์ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะเด็กๆก็จะมีเสื้อชูชีพมาด้วยมีบอร์ดมาด้วยชุดว่ายน้ำมาด้วยนะคะ
ใหญ่ โซทีพีเปซะ ใส่มันเป็นไม่ซะ พ่อหนูพ่อ เดี๋ยวหนูไปเล่นรอนะ
รอพ่อบาสก่อน
เดี๋ยวหนูไปเล่นรอ
ไม่ต้อง
เออแม่งไป ฝนตกด้วยเร็วตกตกไม่ได้ มีฝนตก หาไม่ตายดิ ถ้าฟังทำมือแมวมันจะไปข้างหน้าใช่ไหม โอ้โหจับได้เลย
Butterfly
ขึ้นฟ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีขาด้วยค่ะเออเก่งมาก
เองขึ้นบันได เร็วเราว่ามาเร็วเราว่ามา
ไปเว้ย
เริ่มจะว่ายได้แล้วค่ะไปเลยตีขาด้วยหนูดิ
แหวกมาแหวกไป แหวกไป เอามือแหวกน้ำด้วยลูก ไอ้เอามือแหวกน้ำมือแหวกน้ำพอแล้วพอแล้ว
มีที่ล้างตัวด้วยเลยค่ะ
นี่เดินมานี่
อ่ะไปเดินไปเดินกลับบ้านเรา
เดินไปเลยไปเลย เดินบนถนน